องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษจำนวน สิบหก คนและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งจำนวน สองร้อยสี่ คน โดยในวันนี้มีผู้บริหารและบุคลากรทางการลูกเสือมาในพิธี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ทั้งนี้เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษบัญญัติอยู่ในมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติลูกเสือฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาทรงมีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติลูกเสือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษจึงบัญญัติอยู่ในมาตรา ห้าสิบสาม ให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษไว้สำหรับพระราชทานแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งและได้มีอุปการะคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับแต่วันที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง เหรียญลูกเสือสดุดีเป็นเหรียญสำหรับพระราชทานบำเหน็จความชอบในราชการเพื่อพระราชทานให้แก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือผู้ตรวจการลูกเสือกรรมการลูกเสือเจ้าหน้าที่ลูกเสือและบุคคลอื่นที่มีอุปการะคุณต่อลูกเสือได้อุทิศกำลังกายหรือกำลังความคิดในการประกอบกิจการให้บังเกิดคุณประโยชน์แก่กิจการลูกเสือตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติลูกเสือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด